มื้อนี้สิพามาเก็บบักแตงเด้อจ้า มาถ่ายป่าบักแตงให้เบิ่ง แตงกวาที่เราเคยลงคลิปไปเมื่อก่อนน่ะ ตอนนี้พอเก็บแล้วจ้ะ หน่วยใหญ่แล้ว ถ่ายให้เบิ่ง นั่งในฮ่มลมพัดวีวีจ้ะ นะคะ ป่าบักแตง ป่าแตงกวา พอเก็บแล้วจ้ะ หน่วยเพิ่นใหญ่พอเก็บแล้ว มื้อนี้เราสิมาเก็บบักแตงกัน ถ่ายให้เบิ่งเนาะ อากาศร้อนค่ะ ถ่ายมันในฮ่มนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าเราบุกเข้าไปแล้วมันก็สิคันคายเนาะ คันคายแปลว่าอะไร <laughs> คันคายแปลบ่ถูกคือกันว่าคันคายแปลว่าหยัง คันเราบุกเข้าไปในหั้นแล้วมันก็สิคันคาย เราก็จะถ่ายก่อนเราบุกค่ะ จ้ะ แตงกำลังออกหน่วย กำลังจ่อหน่วย ทางใต้เพิ่นก็สิหน่วยใหญ่เนาะค่ะ ทางใต้เพิ่นก็สิหน่วยใหญ่แล้วค่ะ เห็นบ่ ถ่ายให้เบิ่งนะ ทางใต้เพิ่นก็สิหน่วยใหญ่แล้ว นี่คือป่า สิพามาเก็บบักแตงกัน แตงกวา ที่ปลูกไว้ใช้เวลาบ่โดน เราก็ได้เก็บแล้วจ้ะ แต่โชคบ่ดีแน่นอน ช่วงนี้ตลาดปิด ตลาดปิดก็สิเฮ็ดให้ผักเราเนี่ยทุกอย่างล่ะจ้ะ ถ้าเรามีตลาดออก ของมันก็จะลงราคา ลดราคาลงไป เฮ็ดให้เราขายของบ่ได้ราคานะจ้ะ มันก็เป็นความซวยของเรา เพราะว่าช่วงนี้ตลาดเพิ่นก็สั่งปิด ตลาดสั่งปิดแล้วปิดเล่าค่ะ ปิดหลายรอบแล้ว ปิดหลายรอบหลายราวแล้ว รัฐบาลก็บ่ได้ช่วยอิหยังดอกค่ะ รัฐบาลก็บ่ได้ช่วยเราจักหน่อย เราต้องช่วยเหลือเจ้าของค่ะ ได้จักบาทจักสิบก็ต้องขายออกไป เพราะว่าเรามาถ่าเงินเพิ่น รัฐบาลเพิ่นช่วยก็จักเพิ่นสิช่วยบ่ช่วย ฟังข่าวไป ฟังข่าวก็ ห่าลางเทื่อเราก็ฟังบ่เข้าใจซ้ำ ก็เลยหากินจั่งซี้ล่ะค่ะ เมาะๆแมะๆไป หากินเมาะๆแมะๆไป ช่วยเหลือเจ้าของไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาให้เราอยู่ได้ เอาให้เราอยู่รอดค่ะ สู้กับเศรษฐกิจที่บ่ดี สู้กับโควิด สู้กับเศรษฐกิจ ข้าวยากหมากแพงค่ะ เงินทองก็หายากค่ะ กว่าจะได้มานี่ก็ โอ้ย บ่คือสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนประมาณ 10 ปีย้อนหลังไปก็ว่ามันหาเงินง่ายอยู่ล่ะ มีหยังไปขายก็พอได้เนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ ระยะนี้ ก็คือจั่งฮู้กันทุกคนนี่ล่ะค่ะ ว่าต่างคนก็ต่างยาก ต่างคนก็ต่างดิ้นรนเอาตัวรอด รอดแหน่บ่รอดแหน่ล่ะค่ะ แฮ่งแต่มายุคโควิดนี่ แฮ่งแต่ทั้งหากินยาก ทั้งอยู่ยากล่ะค่ะ โควิดก็รุนแรง ฟังข่าวแล้วก็สลดใจค่ะ ผู้ตายก็ตายไป ผู้อยู่ก็สู้ไป แต่ว่าอยู่บ้านเฮาได้เปรียบแหน่ค่ะ อากาศดีเนาะ อากาศดี ถ้าบ่มีผู้ใดต่างถิ่นหรือว่าคนอื่นเข้ามาหาเฮาก็สิอยู่กันแบบ ความปลอดภัยก็สิสูงแหน่จักหน่อย แต่ผู้ใดอยู่ในเมืองใหญ่เนาะค่ะ อยู่แบบแออัด อยู่กันแบบแออัด ผู้คนหลายก็ความเสี่ยงก็สูง เฮาก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อยู่จั่งซี้ <coughs> หากินไป อยู่เมาะๆแมะๆไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ
เมาะๆแมะๆ ปะๆแปะๆ
อยู่เมาะๆแมะๆไปจ้ะ อยู่เมาะๆแมะๆหากินไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ตามพื้นบ้านเฮา หากินตามพื้นบ้านเฮานี่ล่ะก็พอได้กินอยู่ค่ะ ก็สิบ่ถึงกับอดตายดอกค่ะ ถึงว่า แต่ว่าก็มีหยังก็กินนั่นไปเนาะ เว้าเรื่องเงิน เงินทอง เว้าเรื่องอนาคตบ่ต้องไปคิดดอกค่ะ ยุคนี้สมัยนี้ เอาให้รอดไปมื้อๆ เอาว่ามื้อนี้สิมีหยังกินค่ะ คันคนรวยเพิ่นก็ว่า วันนี้จะกินอะไร แต่สำหรับพวกเฮาแล้ว มื้อนี้สิกินหยัง สิมีหยังกินค่ะ ก็ต้องหากินไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังข่าวแล้ว ผู้คนที่เพิ่นลำบากกว่าเฮามีหลาย มีหลาย เบิ่งในข่าวเนาะค่ะ ฮ้องห่มฮ้องไห้ ผู้ป่วยก็ป่วย ผู้ตายก็ตาย ล้นโรงพยาบาลอยู่ สำหรับเฮาอยู่ส่ำนี้ถือว่าพออยู่ค่ะ อยู่เมาะๆแมะๆค่ะ อยู่เมาะๆแมะๆ
เมื่อกี้ก็ไป